สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ มาเจอกับช่องสาวเหนือนอร์เวย์อีกแล้วนะจ๊ะทุกคน มาค่ะทุกคน วันนี้สาวเหนือเพิ่งเลิกงานนะจ๊ะ มาค่ะเดี๋ยวจะพาชมบรรยากาศรอบๆที่ทำงานอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน อย่าเพิ่งเบื่อกันนะจ๊ะทุกคน เพียงแค่อยากถ่ายให้ดูเฉยๆค่ะ ว่าทุกครั้งที่ถ่ายทำมันจะมีเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหนแล้วนะจ๊ะทุกคน วันนี้โชคดีอีกแล้วนะคะทุกคน มีสารถีขับรถมารับจ้า ไม่ใช่เลยหรอกนะทุกคน เขามีแผนนะจ๊ะ เพราะว่าเขาจะให้เราทำกับข้าวให้กินอีกแล้วจ้า นี่แหละจ้าทุกคน เสน่ห์สาวไทยอย่างเรานะจ๊ะ เรามีเสน่ห์เราต้องดึงออกมาให้ใช้นะคะทุกคน เพื่อที่จะให้คุณสาทั้งรักทั้งหลงจ้า อาพูดเล่นจ้า ทุกคนจ้า ทุกวันเลยนะจ๊ะ กลับถึงบ้านปุ๊บจ้า เราต้องเข้ามาที่นี่เลย นี่นะจ๊ะ ตู้เย็นอเนกประสงค์จ้า ตู้แช่แข็งจ้า นึกอะไรไม่ออกก็มาตู้นี้นะจ๊ะ ว่าจะทำอะไรกินดีจ้า มาค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เราจะทำสเต็กหมูง่ายๆจ้าทุกคน ใช้ชีวิตให้ให้มันง่ายๆนะคะทุกคน สบายสไตล์เราจ้า แล้วก็ล้างหมูก่อนนะคะทุกคน ล้างหมูเสร็จแล้วก็มาเฉือนออกจ้า ให้มันบางๆหน่อยนะคะทุกคนหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใส่ผงนี่เลยจ้า ผงเม็กซิกันนะจ้าทุกคน ผงนี่ก็เราหาซื้อตามช็อปที่ในนอร์เวย์นะจ้า มันจะมีส่วนผสมมาหมดแล้วจ้า แล้วก็หยอดน้ำมันหอยหน่อยหนึ่งนะจ้า เพื่อเพิ่มรสชาติของไทยๆเราจ้า หลังจากนั้นปุ๊บนะคะทุกคน เราก็ใส่ในตู้เย็นแช่ไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะ เราแต่งงานกับสามีฝรั่งนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมนะคะว่าฝรั่งก็ต้องกินมันฝรั่งนะคะ อ่าเราก็มาปอกมันฝรั่งนะคะ สามลูกก็พอค่ะ สามลูกก็ไม่เคยกินหมดเลยนะคะพ่อบ้าน เราใช้เวลาต้มมะเขือ อ่า พูดผิดซะแล้ว เราใช้เวลาต้มนะคะ มันฝรั่งประมาณสัก ยี่สิบ นาทีจ้า จากนั้นเราก็มาทำสลัดนะจ๊ะทุกคนง่ายๆนะคะ เราก็เอาสลัดมาล้างนะคะ ทุกคน มีมะเขือเทศใช้สามลูกก็พอจ้า ทำเยอะก็ไม่เคยกินหมดสักทีจ้า ทิ้งตลอดเลยค่ะ นี่นะคะ ก็ใส่หัวหอมหน่อยหนึ่งนะจ๊ะทุกคน ทุกคนสาวนะมีสูตรมาให้นะจ๊ะ ทำสลัดนี้นะคะ อร่อยมากค่ะ ถูกปากทุกคนแน่นอนจ้า สาวเหนือมีสูตรจะแนะนำให้นะคะทุกคน สลัดนี้นะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราจะใช้ผักอะไรก็ได้จ้า แต่อย่าลืมนะคะ หั่นหอมไปนิดนึงนะคะทุกคน ผักก็ตามใจตัวเองนะคะ มีแล้วก็ใส่ไปค่ะ บ้านสาวเนี่ยก็มีนะจ๊ะ มีแค่นี้ละจ้า มีพริกหวาน มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีผักสลัดค่ะ แล้วก็ขูดแครอทใส่นิดนึงนะคะ เติมสีสันค่ะ ทุกคนคะ สาวเหนือมีสูตรเด็ดน้ำสลัดมาฝากจ้า สาวเหนือไม่หวงนะจ๊ะ มีมายองเนสนะจ๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะจ้า หลังจากนั้นปุ๊บนะจ๊ะ ก็ใส่นี่นะจ๊ะ อ่า โยเกิร์ตรสธรรมชาติจ้า ที่เมืองไทยนะจ๊ะโยเกิร์ตรสธรรมชาติมันจะหวานแล้วนะคะลองชิมดูนะคะแล้วก็ใส่น้ำผึ้งลงไปจ้าแล้วก็เกลือนิดหน่อยนะจ๊ะแล้วอย่าลืมนะคะน้ำมะนาวนิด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 หนึ่งนะคะคนคนโคเลโคเลค่ะโคเลค่ะโคเลค่ะทุกคน นี่ค่ะทุกคนมันฝรั่งของเราก็ต้มได้ที่แล้วนะจ๊ะหลังจากนั้นปุ๊บค่ะเราก็ใส่เนยเข้าไปในกระทะนะคะทุกคนเพื่อที่ว่าเราจะเอาหมูที่เราหมักเสร็จเมื่อกี้นะคะครึ่งชั่วโมงมาทอดเลยนะจ๊ะหลังจาก เนยร้อนได้ที่ปุ๊บแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วก็นี่เลยค่ะละเลงเลยค่ะทุกคนนะจ๊ะเราก็เอาหมูไปทอดในน้ำใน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 อ่ะในเนยจ้าทุกคนทอดไปทอดมานะคะทุกคนกลับกลับไปกลับมาจ้า แป๊บหนึ่งนะคะทุกคนใช้เวลานิดหนึ่งนะจ๊ะถ้าจะให้ดีนะคะทุกคนสาวเหนือแนะนำว่าหาอะไรก็ได้ค่ะมาปิดนะคะเพื่อที่ว่าให้หมูมันอบอยู่ข้างในมันจะได้สุกไวขึ้นนะจ๊ะทุกคนมาค่ะนี่นะคะหมูของสาวเหนือก็เริ่มจะได้ที่แล้วจ้าทุกคน เห็นไหมคะ มาแล้วจ้าสเต็กหมูของเราเสิร์ฟพร้อมกับมันฝรั่งแล้วก็มีสลัดนะคะสวยๆจ้า นี่แหละจ้าทุกคนเสน่ห์ปลายจวักของสาวไทยแท้อย่างเรานะจ๊ะ งานเอาใจสามีนะคะคืองานของเราค่ะทุกคน ทุกอย่างจะดูดีไปหมดเราจะได้ทุกอย่างนะคะทุกคนถ้าอาหารถูกปากเขานะจ๊ะฝากเอาไว้ด้วยนะจ๊ะทุกคน
ก่อนจบคลิปนะคะ รบกวนทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเหนือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
อีกา มอร์กามากราบ